สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านTULL MOTORBIKE นะครับผม วันนี้นะครับผมมี Z300 นะครับ ปี 2016 นะฮะ สีดำแดงนะคันนี้บอกเลยว่า สวยมากนะฮะรถมือเดียวนะฮะเจ้าของซื้อสดมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดู องค์ประกอบนะฮะว่ามีอะไรบ้างสภาพโดยรวมนะฮะของแต่งนะฮะส่วนใหญ่จะครบหมดเลยนะฮะของแต่ง แต่งเต็ม ถือว่าแต่งเต็มไหมถือว่าแต่งเต็มนะครับ ขาดแค่ท่อใบเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดูเบื้องต้นนะฮะ ก็ เบื้องต้นนะฮะเป็นกระจกแบนนะฮะ CRG นะฮะทรง CRG นะฮะ นะ มือเบรกนะฮะพับได้นะครับผม สีครับสวยๆนะฮะ มีการ์ดหม้อน้ำให้ด้วยนะครับการ์ดหม้อน้ำแต่งให้ด้วยนะครับคันนี้นะ สภาพนะฮะ สีสวยๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ สภาพนะฮะดิสล็อกยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ จานนะฮะ ไม่มีร่องไม่มีรอยนะฮะจานหนาเตอะเลยนะฮะสภาพสวยนะครับ นะ ยางดอกเต็มนะฮะ คอท่อนะฮะสภาพสวยๆเลยครับ นี่นะ คันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากจริง คอท่อนะฮะ สภาพนะฮะ ดูฝั่ง คลัตช์บ้างนะฮะ ฝั่งคลัตช์บ้างสภาพสวยๆนะฮะ ดูข้างในบ้างนะฮะ มาร์กนะฮะมาร์กน็อตจากศูนย์โรงงานนะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะฮะยังสดยังใหม่อยู่เลยนะฮะ สีนะฮะโดยรวมนะฮะ ต่อมานะฮะเป็น พักเท้าคนขับนะครับ แล้วก็ เบรกนะฮะเบรกหลังนะฮะสภาพสวยๆนะครับ มาเป็นที่พักเท้าคนซ้อนบ้างครับ สภาพสวยๆนะฮะน้ำมันนะฮะ น้ำมันเบรกหลังใสๆเลยนะฮะ สภาพสวยๆครับ ท่อเดิมนะฮะ ปิดล็อกอยู่ครบนะฮะยังเหมือนเดิมนะครับ จานหนาเตอะเลยนะครับ ไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ สภาพสวยๆครับ ตัวนี้มาเป็น ของแต่งนะฮะ กันดีดหลังนะฮะช่วงฝนตกนะ ใช้งานได้ดีเลยครับผม นะฮะ ต่อมานะฮะเป็นชุดโซ่สเตอร์นะฮะ ฟันเต็มนะฮะ โซ่ครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหของแท้แน่นอนครับผมอันนี้นะ สภาพสวยๆเลยครับ ของเดิมติดรถนะฮะ ต่อมาครับเป็นโช้คนะฮะไม่รั่วไม่ซึมนะฮะสภาพสวยๆเลยครับ นะฮะ ต่อมาเป็นที่พักคนซ้อนนะฮะ นะฮะสภาพสวยๆนะฮะ ต่อมานะฮะเป็นชุดสีขอบข้างนะฮะตรงเบาะนะฮะไม่มีขาดนะครับเบาะนะฮะ เบาะไม่มีขาดนะฮะ ต่อมานะฮะเป็น อันนี้อะไรฮะ ที่หุ้มเกียร์นะฮะมีเพิ่มให้ด้วยนะฮะสภาพนะฮะสวยๆนะฮะ ต่อมานะฮะเป็น ฝาฝั่งจานไฟบ้างครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ มาร์กนะฮะยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ คันนี้บอกเลยสภาพสดใหม่มากชุดสีนะฮะผมไล่กันไปนะฮะ ชุดสีสวยๆนะฮะต่อมานะฮะ ชุดสีสวยๆนะครับต่อมาเป็นถังน้ำมันนะฮะ ถังน้ำมันอ่ะสภาพไม่มีบุ๋มนะครับไม่มีเบี้ยวนะฮะ สภาพสวยๆครับสดใหม่นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ มีกันรอยถังให้ด้วยนะฮะสภาพสวยๆเลยครับ ต่อมาก็เป็นชุด ประกับนะฮะ สภาพสวยๆครับ นะฮะ สภาพสวยๆนะฮะ มานะฮะ ผมพามาดูไมล์บ้างวันนี้คันนี้ไมล์เท่าไหร่ ไมล์นะฮะคันนี้อยู่ที่ 3,413 นะครับผมคันนี้นะฮะบอกเลยว่าไมล์แท้ 100% ฮะ เจ้าของเดิมซื้อสดมา service ที่ศูนย์นะครับเช็คระยะที่ศูนย์ตลอดนะครับผมคันนี้นะ สมุดบันทึกคู่มือยังอยู่ครบนะครับนะ เดี๋ยวมาดูไฟบ้าง ไฟเลี้ยวนะฮะซ้ายนะฮะติดนะฮะติดครบนะฮะ หลังนะฮะ ติดเช่นกันนะครับ มานะฮะไฟเลี้ยวขวาครับ นะฮะ ติดนะฮะไฟ เป็น เดี๋ยวต่อมาเป็นนะ สตาร์ทให้ดูนะ สตาร์ทนะฮะทีเดียวติดแล้วนะฮะ เครื่องเดินนิ่มๆนะฮะ ไฟสูงนะฮะยังใช้งานได้นะนะครับไม่ขาดนะฮะ เห็นไหมฮะไฟสูงใช้งานนะครับ เดินนิ่มๆนะฮะ ภาพโดยรวม นะ สภาพสวยๆนะครับผมเหมือนออกใหม่นะครับเหมือนออกห้างนะคันนี้นะคันนี้นะครับเปิดที่ราคา 74,900 บาทนะครับคันนี้นะ ภาษีไม่ขาดนะฮะ ใช้ได้ยาวๆถึงปีหน้าเลยครับภาษีปี256 2ขอไปครับ2565นะครับภาษีนะปีหน้าเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะพรบนะครับ นะฮะรถมือเดียว เจ้าของซื้อสดมานะฮะ ราคา 74,900 บาท ราคาเบาๆนะฮะ 74,900 บาทนะฮะราคาเบาๆครับนะสนใจนะฮะติดต่อได้ที่ TULL MOTORBIKE นะครับเบอร์ 0859534749 นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ